ไปไหนอะ ไปสวนต้นไม้
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
หกกล้องกับวัวสองตัว
มนโอมชาแนลนะฮะเราก็ได้เวลาพาน้องวัวเข้าคอกแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
คิดดูว่าวัวจะทำใจยังไง
ที่เก่า
มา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 
เวลาเดิมนะคลิปสุดท้ายของวัน
เปิดกล้องได้ยัง
ยังไม่ได้กด
ขามอะไรพงสุดา
กดกล้องยังไม่ได้ มันไปอ้าว
อ๋อจะกินยอดไผ่ อ๋อกินยอดไผ่ก็ได้ด้วยเหรอ
เราไปหากระถินมาสักวันหนึ่งไป
พรุ่งนี้เราไปหาเก็บกระถินมาให้เขาสักหนึ่งรถเลย
มานี่มานี่มานี่ไป ไปไปไปทาง
เนี่ยทางไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงน่ะก่อนถึงบึงบัวน่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหากระถินให้เขาสัก
ก่อนถึงบึงบัวมีต้นกระถินอยู่
เราจะได้มีหัวข้อใหม่ กฐิน
เปลี่ยนเมนู
เมนูเปลี่ยนเมนูให้
เมนู
ให้
บุญเหลือบุญรอด
บุญเหลือบุญรอด
พรุ่งนี้ ข้างหน้าก็เขียน
อ้าวดาด้า
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรล่ะ ไม่รู้เลย มันเป็นอะไรมันตกใจหรือเปล่า
ไม่อารมณ์แปรปรวนจากการผสมเทียมไงหลบไปแล้วอะไรแมวเร็วเร็วหลบเร็ว
ไปดูเคยดูไอ้ตัวนั้นมันหยอกนะ
อยากมาเล่นด้วย กินก่อนนะขอกินก่อน
ประมาณกี่เดือนเนี่ยตัวลูกเนี่ย
เดี๋ยวย่ากินข้างบ้านข้างบ้านคอยด้วยนะอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะ
ฮะดาด้า ตัวลูกนี่ประมาณกี่เดือนเนี่ย
นั่นน่ะ8 เดือนนี่หรอ
ลูกวัวนะกี่เดือน9 เดือน
9 แล้วบอก9 เดือน
อ๋อเกิดปีใหม่เหรอ
แมน9 เดือน โอ้ย ดูกินจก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 น่าอร่อยเนาะ
กินนำหน้าแม่เลยไหม
ไป นู่นตรงข้างๆบ้านอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ความจริงวัวมันกินหญ้าได้เราก็กินได้นะเป็นผล
กินได้
นะ
แต่ว่ามันคมไงประเด็นนะ
อืม
แต่ถ้ามีพิษไหมก็ไม่มี
อืม
แต่ว่าปัญหาคือมนุษย์มันย่อยไม่ได้กระเพาะเรา
เออ
แต่มันใบหญ้ามันจะมีคม
มันย่อยยากเนาะ
แต่มันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร
ไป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  รอดก็จะไปถึงข้อก็10 นาที
ตอนนี้วัวสองตัวกับแมวสองตัวกำลังไปด้วยกัน
เอาแพ็คครู่แพ็คเกตเอา วัวก็วัวแมวก็แมวเอา วัวก็วัวแมวก็แมว
เอ้ยเหยียบแมวเหยียบแมว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
วัวมันจะขวิดแมวเมื่อกี้แมววิ่งหลังอย่างไวเลย
มันบอกว่าขัดหูขัดแข้งขัดขา
เกะกะเหลือเกิน
มันก็เลยหยุดเอาเลยตัวนี้ กินหญ้าตรงนี้ก่อนมันบอก
โอ้มันมากินหญ้าอ่อน อ๋อมันมากินหญ้าอ่อนตรงนี้
ตัวนี้เฮ้ยมันวิ่งหนี โอ้ยตัวจะตัว
ข้างบ้านค่อยมันจะมีหญ้าอ่อนๆเยอะนี่ไงไม่ได้กินตั้งนานแล้ว เออนั่นไงกระถินเยอะแยะเลย แต่ให้กินทีเดียวพอไว้กินวันหลัง
มีกระเฉดด้วยมีกระเฉด
กระถิน
โอ้กระถินเออมี
ไปกินเดียวกัน
ตอนนี้พงสุดากำลัง <laughs> โน้มกิ่งกระถินมานะฮะ เออ เออเต็มที่เต็มที่เอ้า อันนี้ก็หญ้าคอมมิวนิสต์นี่
ที่บ้านนี้เขาเลี้ยงเขาปลูกหญ้าไว้ให้วัวกินใช่ไหม ดูนะดูหญ้า
<laughs> กระถินก็ให้วัว
ปลูกหญ้าไว้ให้วัว
ปอดหญ้าทางนั้นนู่นต้นที่มันสูงไปข้างบนน่ะก็ตัดออกมาเลยพวกนี้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว
เนาะตัดเลย
ตัดเลยมันจะได้แตกแขนงใหม่เยอะๆ
ใจเย็นใจเย็นมืดค่ำแล้วเดี๋ยวตั๊กแตนโยงโยง
ไม่ พรุ่งนี้ ค่อยตัด เดี๋ยวให้ป้าไทยบ้านเป็นคนปีนขึ้นไปตัด
โอเค ให้
ไม่มีขัดเลยเหรอ <laughs> บอกอะไรก็ได้หมดเลย YouTube ที่นี่เนี่ย
อันนี้กินนะ
ไปย่าถือน้ำมันไปเลยย่า
ไม่มันจะกินอันนี้ตัวนี้มันไม่อันนั้นหรอก มันไม่ดกหรอกมันไม่กิน
มืดค่ำมันยังจะกินหนึ่งแล้วห่วงกิน
<laughs> โอ้
ไป
พอแล้วพอแล้ว
ไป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 
ถือกระถินนำหน้าเลยยะมันจะได้ตามไปนะ
ไปไป ไปไปไป ไปไป
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้าบ้าน
มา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 นี่มานี่โอ้ มานี่มานี่
ตามไปตามไปกินกระถินเร็ว
มาตามมากินมามามาไม่มันเหลือ อันนี้โอ้ตายมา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  มา มามานี่มาเลย
ไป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 กินกระถินลูกเข้าบ้านเข้าบ้านมืดแล้วมืดแล้ว
มามามา
เข้าบ้าน โอ้ย
มานี่
บุญรอดตามแม่ไปแล้ว
มามา
บุญรอดตามแม่ไปลูกตามตามตาม
มามาเดี๋ยวไปเกี่ยวเหอะไปเกี่ยวเหอะ
นู่นฝนจะตกแล้วนู่นฝนจะตกแล้วเร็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 ว
ไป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 เร็ว
ฝนจะตกแล้ววิ่ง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  พรุ่งนี้จะพาสามล้อไปตระเวนเก็บกฐิน เส้นทางวังปู่ห้วยน้ำเที่ยง
ค่อยๆไม่ทำมาตรงนี้นะหรือยัง
นั่นแหละเยอะแล้วก็บัวกำลังบานสีชมพูเต็มบึงเลย
เราก็ไม่เอาดอกบัวมาด้วยนะ
แล้วเรา
ถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิปบึงบัว ให้แอนพายเรือ
เอานั่นไป
ฮะ
เปียเปียเปีย
ตีโป่งเหรอ ให้แอนตีโป่งไหม
ที่ผสมปูน
ใส่ผ้าถุงตีโป่ง
ไม่ ลิงตัวใหญ่มันล่ม
อ้าวเหรอ
เออ
ได้เวลาเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้อง เอิงเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ย
เอาเข้าบ้านแล้ว
กินเก่งจริงๆมาถึงก็นู่นฮะ ชะเง้อชะแงะคอไปหาอ่าง รางหญ้าเลย
มันกินจริงๆนะ
มันกินเก่ง
เดินส่งมันถึง8 นาที
ตอนนี้ดาด้าก็กำลังจะสุมไฟให้น้องวัวแล้ว ป้าแถวบ้านก็ปิดคอกวัวรวมถึงขังพงสุดา
ไม่ใช่ เออ
ไปที่พงษ์จะออกยังไง
อ้าว
นอนนี่เลย
ไปขังคู่หูได้ยังไงเนี่ย
นอนนี่
ขังเราได้ยังไงเราว่าจะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวอยู่นี่ ที่เราประดาเกี่ยวนะ
นะเกี่ยวอยู่รถเข็นนะ
เกี้ยวคืออะไร
เกี่ยว
เคียวอ๋อ
อยู่รถเข็นนะอยู่รถเข็น
ถ้าเกี่ยวคือเนื้อแม่เกี่ยวของตัวมันจะกินยาอ่อน
อ้าวไฟติดแล้ว ไฟโซลาร์เซลล์มาแล้วนี่
นี่นะคะกินยันนู่น
เราต้องไปเอาสักโจมหนึ่งมาให้มัน สักโจมสัก
อยู่รถขึ้นซอยข่อยได้เด้อพี่น้อง
สต๊อปก่อนก็ได้เสือสต๊อป
รถข่อยขึ้นหม้อบ่ไหว
มี FC บอกว่า ทำบริเวณรอบๆคอกวัวให้มันโล่งๆอย่าให้มันรก นี่นะฮะ ไม่มีอะไรรกเลยครับผม โล่งไปหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะ
มันเรียกตัวละ
จะเหนือจะใต้จะออกจะตกก็โล่งหมดเลยนะครับผมนะไม่มีอะไรรกทั้งนั้นนะครับ
นั่นมาดาด้า
นะไม่มีความรกใดๆเลยนะฮะ โล่งนี่นะครับผมทุกทิศรอบทางเลยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้ควันขโมงโฉงเฉงดีจังเลย แม่ดาเลี้ยงวัวดูแลอย่างนี้ใช่ไหม อยู่ที่บ้านนะ
จริง ดูแลแบบนี้แหละ
เราก็ใช้ประสบการณ์ที่เรามีมา ดูแลบุญเหลือบุญรอด
เรารักมันเราก็ดูแลมันอย่างนี้ ต่อ ไปนะเสือ
โอ้ลบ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 
ต่อไปเราก็จะขี่จักรยานรอบทุ่งนาแล้ว ขอบคุณ
ไปไหนเนี่ย ลงจอจะไป จะลงไม่ได้ลงไปก่อน เอาละกล้องล่ะ ถ้าไม่เอากล้องมาล่ะตัวเองเปิดถ่ายไว้ด้วยเนี่ย เดินไปได้สบายสบาย โอ้ ไฟลุกโชกช่วงชัชวาลดีมากเลยคุณผู้ชม